안녕하세요 สวัสดี เอฟ ซี จุ๊บแจงวิน วันนี้อยู่กับ AW แปด กับเกม Fortune Ox นะทุกคน เกมที่ทุกคนก็เคยเล่น โอเค จุ๊บแจงก็คือเล่นบ่อยมากแม่ เดี๋ยววันนี้ก็มาเล่นกันอีกรอบนะทุกคนว่ามันจะแตกหนักจัดเต็มเหมือนเดิมไหมอ่ะ มาวันนี้จุ๊บแจงก็มีทุนมาเบาๆก็แค่ สิบสามเค เท่านั้นนะทุกคน ไม่รู้นะว่าวันนี้มันสิเป็นจังใด หลายครั้งที่ต้องมีคำถามนี้ว่ามันสิเป็นจังใด มาเดี๋ยวเรามาปรับเบ็ดกันเลยดีกว่า เริ่มละ เท่าไหร่ดีสำหรับวันนี้ ใจแม่งอยากไปแปดร้อยแต่ใจไม่กล้าพออ่ะ เอาเป็น สี่ร้อยละกันนะทุกคนแบบกรุบกริบปุกปิกมุกมิกอาริกาโตโปไซมัสโอเคไวทั้งกระดานมาแล้วหนึ่งดอก สองพันหกร้อย ไปกันต่อ auto spin ไปเลยจ้า เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันจะยืนมันจะยืน ไอ้เหี้ยยืนตั้งแต่ต้นเกมอย่างนี้ก็สวยดีครับ ไม่เอาส้มขอร้องพี่ไม่เอาส้มนะ ประทัดประทัดได้เยอะป่ะวะ ไม่รู้อะโอเค ประทัดคูณสิบไปก็เงินสองดีครับนอนนอนกำไรมาแล้วนะทุกคนอยู่ที่หมื่นสองนะ สวยงามตามท้องเรื่องนะทุกคน โอเคยังไงไปจัดกันต่อนะ ยังได้อยู่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะโดดอีก โอ้โห นึกว่าจะโดดกันอีกรอบนะทุกคน ไป ยาวไป ยาวไป ก็มาเด็กก็มาเด็กก็มาเด็กโฮโฮแงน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 โอ้โห เพลงนี้คือชอบมากนะทุกคน ไป โดดอีกสักที สัญญาว่าจะตั้งใจเรียน แค่นั้นพอ หรือขอก้อนเงินก็ได้ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันจะ อื้อหือ อื้อหือ นึกว่าจะโดดอีกรอบนะทุกคน ไป โดดหน่อยลูก โดด อยากโดดต้องมา โดดมา ลูกรักวัวทองของแม่ โอเค ดอกนี้ได้มาสี่พัน อุ๊ย อื้อหือ ทำไมอีก้อนเงินไม่มาวะ อุ๊ยอุ๊ยโดด โดดอีกแล้ว มันโดดอีกแล้วทุกคน อุ๊ย ส้ม ไม่เอาส้ม ขอร้อง แม่ไม่เอาส้ม โอเค ส้มผ่านไปแล้วถือว่าเรารอดนะ อุ๊ย ส้มมาอีกแล้ว กูไม่เอาส้ม กูไม่เอาส้ม โอเค ขอร้อง อย่าเอาส้ม เหี้ย ส้มมาอีกแล้ว สงสัยกูจะได้ส้มจริงๆ ไม่ใช่ ขอร้องอย่าทำให้เสียวเหอะ อุ๊ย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 ยังไง มาไหม ยังไง โอเค สี่พันคูณสิบก็สี่หมื่นไปเลยดิครับตอนนอน กำไรสี่หมื่นแล้วนะทุกคน สำหรับเกม อะไรวะเนี่ย Fortune Ox อุ๊ย พูด พูดไม่เป็นปี่เป็นขลุ่ยละ ไอ้ซาดกำไรมาสี่หมื่นแบบเน้นๆนะทุกคน จังหวะนี้ก็คือต้องขอตัวไปถอดดีกว่า โอ้โห พูดไม่ค่อยจะถูกอะ ฝากด้วยนะทุกคน Fortune Ox บวกมาสี่หมื่นจุกๆอะทุกคน เกมนี้สุดจัดว่ะบอกเลย อย่าลืมไปจัดกันนะทุกคน Fortune Ox